สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นผ้าพันคอนิตติ้งนะคะ ตรงหัวตรงนี้จะเป็นหมาจิ้งจอก รหัสคลิปคือ SC004 EP นี้เป็น EP 1 เราจะมีทั้งหมด 2 คลิปนะคะ คลิปแรกเราจะเริ่มถักตั้งแต่ตรงท้าย ถักเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาว ชุดแรกตรงนี้เราจะเริ่มด้วย 3 ห่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นการเพิ่มห่วงมาเรื่อยๆ จนได้ 44 ที่ต้องได้ 44 เพราะว่าตรงนี้เราจะเป็นลูกฟูกใหญ่นะคะ ลูกฟูกใหญ่จะหารด้วย 4 ลงตัว พอได้ 44 เสร็จแล้วเราจะถักตรงออกมา แล้วถักลูกฟูก ชุดนี้ประมาณ 3 เซน ตรงลูกฟูกประมาณ 10 เซน แล้ว จากจุดนี้นะคะ ลงมาจนถึงส่วนหัวทั้งหมด 34 เซน ชุดนี้จะอยู่ตรง EP 1 EP 2 เราจะมาทำชุดนี้ค่ะ ตรงบริเวณหัว ไหมที่ใช้จะเป็นไหมพรมนะคะ เส้นขนาด 4 พาย ปกติในท้องตลาดบ้านเราค่ะ ใช้ 2 สีสลับกัน สีอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินขาว หรือจะเป็นสีส้มขาวก็ได้ จุดแรกตรงหางของหมาจิ้งจอกนะ เราจะเริ่มด้วยสีขาว ไม้นิดใช้ได้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นไม้นิดก็ได้ จะเป็นไม้เซตแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นเคเบิลยาว เคเบิลสั้น เปลี่ยนหัวได้ เปลี่ยนหัวไม่ได้ เป็นไม้นิดไม้ไผ่ ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ ขนาดหัวที่ใช้ตรงนี้ 3.5 มิลค่ะ เส้นสั้นเส้นยาวเราสามารถใช้ได้ทั้งหมด marker 1 ตัว อุปกรณ์เรามีเท่านี้นะคะ ที่เหลือจะเป็นอุปกรณ์เสริมพวกลูกตา แล้วก็เข็มปัก cross stitch อันนั้นคือเอาไว้ใช้เย็บ ป้อนห่วงเข้าไปในแม่นิดนะคะ ป้อนปกติเลย จับปกติแบบนี้ ทั้งหมด 3 ห่วงนะคะ อันนี้ 2 ละ อีก 1 ห่วงเป็น 3 ห่วง พอได้ 3 ห่วงเสร็จแล้ว เราจะถักพลิกกลับไปมา เวลาเราถักพลิกกลับไปมานะคะ มีเงื่อนไขคือ ขวามือห่วงแรกเราจะสลิป และเราจะเพิ่มห่วงเฉพาะด้านขวามือเท่านั้นที่ห่วงที่ 2 จนกว่ามันจะขยายไปได้ถึง 44 ห่วง หรือเป็นความกว้างตามที่คุณต้องการ ความกว้างที่คุณต้องการจำนวนห่วงต้องหารด้วย 4 ลงตัวนะ เวลาเราเริ่มสลิปนะคะ ปัดไหมออกมาแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนห่วงที่ 1 เราไม่ถัก เราจะเพิ่มห่วงที่ห่วงที่2 นิดข้างหน้า พอนิดข้างหน้าเสร็จแล้วนิ้วชี้จับไว้ นิดด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง นิดหน้านิดหลัง ห่วงสุดท้ายถักนิด มันจะค่อยๆเพิ่มจาก3กลายเป็น4พลิกกลับด้านมา พอกลับด้านมาเหมือนเดิม ปัด สลิปนะคะ ตัวนี้ไม่ถัก ปัดห่วงลง เพิ่มเฉพาะห่วงที่2เท่านั้นด้านขวามือ knit front แล้วก็ knit back มันจะเพิ่มจาก1เป็น2ห่วงที่เหลือถัก knit ตอนนี้เพิ่มเป็น5แล้วนะคะ ต่อไป หมุนกลับมา สลิป ปัดไหมลง ถักนิดอย่างเดียวนะคะ นิด แล้วก็แทงด้านหลัง ที่ห่วงเดียวกัน แล้วเราก็ถักนิด แรงมือพอดีพอดีเท่ากับไม้นิดที่เราใช้ ไม้นิดที่ใช้ 3.5 มิล เพราะไม่ต้องการให้งานหลวมมาก พลิกกลับมา ไหมอยู่ด้านบน สลิป พอสลิปเสร็จแล้วปัดมันลงไป แล้วเราก็ถักต่อ knit front แล้วก็ knit back front and back แล้วปลดห่วง ที่เหลือถักนิด ถักแบบนี้เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนจำนวนห่วงได้ 44 ห่วง ถักไปสักพักหนึ่งเราจะเริ่มเห็นลาย สลิป นิด วิธีเพิ่ม ถักนิดข้างหน้า ยังไม่ปลด บิด แทงด้านหลัง ถักนิด ห่วงที่เหลือถักนิด เราถักเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ เราจะถักขยายเรื่อยๆนะคะจนจำนวนห่วงเราตรงนี้ทั้งหมดมี44ห่วงทีนี้เราจะเปลี่ยนสีไหมค่ะ ไหมเดิมเราเป็นสีขาวนะ ไหมที่ใช้สลับตรงนี้จะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เราชอบ เราเหลือปลายไหมไว้ เอาปลายไหมนะพันแบบนี้ พอพันแบบนี้เสร็จแล้ว ไหมสีส้มอยู่ในมือเรา ตัวนี้พาดลงมาแบบนี้ก่อนนะคะ ห่วงแรกนะคะเราจะถักนิด เพื่อเอาไหมสีส้มเข้ามา แล้วหลังจากนั้นเราก็ถักนิดอย่างเดียว ด้านนี้จะเป็นด้านโชว์งาน เราใส่ marker ไว้1ตัว พอถักมาได้ช่วงหนึ่งเราก็ตัดสีขาวได้เลย ปลายไหมยังไม่ต้องเก็บนะคะเหลือไว้แบบนี้ ถักลายนิดอย่างเดียวเลยค่ะทั้งไปทั้งกลับ สูงขึ้นมาประมาณ1นิ้ว หรือเราจะถัก3เซนก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่แรงมือเรา เป็นจุดที่2เราจะถักตรงขึ้นมาโดยที่ไม่มีการเพิ่มห่วง ถักลายนิดอย่างเดียวจนถึงตัวสุดท้ายซ้ายมือสุด เวลาเราวนกลับเราก็หมุนกลับมา พอหมุนกลับมาห่วงแรกเราสลิปเหมือนเดิม สลิปเสร็จแล้วปัดไหมลง ถักนิด อันนี้เป็นด้านในนะคะ ถักด้วยลายนี้สูงขึ้นมา ประมาณ1นิ้วหรือประมาณ3เซนค่ะ นับจำนวนลายนะคะเวลานับให้นับด้านที่เป็นด้านโชว์งานตรงที่เราติด marker จุดสังเกตคือตรงนี้ ด้านในมันจะมีสีสลับแบบนี้นะ เราจะถักตรงขึ้นมานะคะด้วยลายนิดอย่างเดียว ขวามือสุด เราจะสลิป 1 2 3 4 5เราจะถักทั้งหมด5ลอนนะคะ ถักอีก1แถว สลิปนะคะสลิป ไม่ต้องเพิ่มห่วงถักนิดอย่างเดียว ถักมาถึงตัวซ้ายสุด แล้วถักวนอีกหนึ่งรอบ เรานับจำนวนแถวนะ 1 2 3 4 5 อันนี้เป็นแถวที่5นะคะ อันนี้เป็นแถวที่6ต่อจากแถวที่5เราจะเปลี่ยนลายเป็นการถักลูกฟูกใหญ่ค่ะ ลูกฟูกใหญ่เราจะเริ่มโดยการที่ถัก purl ก่อนนะคะ เราสลิปห่วงที่1แล้วเราก็ถัก purl purl 2 knit 2จำนวนห่วงจะต้องหารด้วย4ลงตัว ถัก purl 2ตัว ถัก knit 2ตัว ถัก purl ถัก knit purl two knit two ถัก purl ต่อไปถัก knit ถัก purl 2ตัว ถัก knit 2ตัว purl 2 knit 2 purl 2มันจะจบโดยการที่ถัก knit 2ตัวนะคะ พอถัก knit 2ตัวเสร็จแล้ววนกลับมา ฝั่งนี้เป็น knit อีกฝั่งจะเป็น purl เราโชว์งานด้านนี้นะคะ ที่เราใส่ marker หมุนกลับมา ห่วงแรกเราสลิปเหมือนเดิม เราสลิป ถัก purl แล้วเราจะเห็นลายค่ะ ตรงไหนเป็น knit ถัก knit ตรงไหนเป็น purl ถัก purl ถัก knit 2ตัว purl จะเป็นนูนๆขึ้นมา knit 2ตัว purl 2ตัว ถักด้วยลายลูกฟูกใหญ่นะคะ สูงขึ้นมาทั้งหมด10เซน เราจะถักด้วยลายที่เป็นลาย knit two purl two นะคะ สูงขึ้นมาทั้งหมด10เซน อันนี้เป็นด้านผิด วิธีสังเกตด้านผิดนะ ดูที่ลายตัวนี้ เราเอาสายวัดลองวัดดูค่ะ 10 เซน วัดจากจุดนี้นะที่เราเริ่มถักลูกฟูก สูงขึ้นมาประมาณ 10 เซน พอเราได้ 10 เซนนะ พลิกกลับมา ด้านนี้เป็นด้านโชว์งานนะที่เราใส่ marker ไว้ เราจะเปลี่ยนลายจากการถักลูกฟูกกลับไปเป็นลายเดิม ลายเดิมที่เราถักก็คือลายนี้ ห่วงแรกเราสลิป พอสลิปเสร็จแล้วเราถักนิดอย่างเดียวเลยค่ะ ลายมันจะกลับมาเป็นลายเดิม ถักด้วยลายนี้นะคะ ลายนิดอย่างเดียวทั้งไปทั้งกลับ สูงขึ้นมา วัดความสูงของส่วนที่เป็นผ้าพันคอนะคะ ประมาณ 34 เซน เราถักนิดจนถึงซ้ายมือสุดค่ะ ตัวสุดท้าย มือใหม่ที่ไม่เคยถักนิตติ้งมาก่อนสามารถถักได้นะคะ ลายนี้ไม่ยาก ห่วงสุดท้ายจบด้วยนิด แล้วเราวนกลับ พอเราวนกลับมาถักเหมือนเดิมค่ะ ห่วงแรกเราสลิป พอสลิปเสร็จแล้วดึงห่วงออก แล้วเราก็ถักนิด ลายที่เราใช้ถักผ้าพันคอนะคะ เป็นการถักนิดอย่างเดียว ทั้งไปทั้งกลับ ให้ระวังตรงจุดที่เราเริ่มต้น ห่วงแรกเราจะไม่ถัก เราจะสลิป เวลาสลิปก็สลิปแบบนี้ พอสลิปเสร็จแล้วปัดไหมลงไป แล้วเราก็ถักนิดต่อ ถักออกไปจนวัดความยาวของผ้าพันคอ เวลาเราวัดนะ วัดตั้งแต่จุดนี้ ยาวออกมาทั้งหมด 34 เซนค่ะ แล้ว EP ต่อไปเราจะมาทำหัวจิ้งจอกตรงที่เป็นตัวสอดนะคะ ข้อมูลทั้งหมดของผ้าพันคอชิ้นนี้นะคะ จะมีลงไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ผังลายลำดับการถักก็จะลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกัน พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ